สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ทำการเรียกเอกอัครราชทูตสหรัฐ เอกอัครราชทูตอังกฤษและเอกอัครราชทูตแคนาดา ประจำรัสเซียเข้าพบ ทั้งสามคนนั้นได้ออกแถลงการร่วมกันต่อสาธารณชน ประณามคำตัดสินของศาลที่มีคำพิพากษาให้ทางด้านวลาดิมีร์คารามูซาซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านของทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยต้องโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปีด้วยข้อหากบฏและใส่ร้ายกองทัพรัสเซีย โดยในแถลงการดังกล่าวนั้นทั้งสามคนเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวทางด้านวลาดิมีร์คารามูซาเนี่ยในทันที สำหรับการเรียกพบในครั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุนะครับว่าแถลงการที่เป็นการยั่วยุของนักการทูตมีเป้าหมายเพื่อกดดันศาลยุติธรรมของรัสเซียและไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากเป็นการแทรกแซงกิจการภายในอย่างโจ่งแจ้งความพยายามของสหรัฐและพันธมิตรในการสนับสนุนผู้มีอิทธิพลที่สหรัฐหนุนหลังอย่างเปิดเผยนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระและเสแสร้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเบื้องหลังที่สหรัฐและชาติตะวันตกอื่นๆที่มีการปราบปรามเสรีภาพในการพูดเช่นเดียวกันซึ่งความพยายามใดๆก็ตามที่พยายามจะต่อรัสเซียเนี่ยครับสิ่งนี้จะถูกขัดขวางและเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตผู้ใดที่ใช้ความคุ้มครองทางการทูตเพื่อทำกิจกรรมใดที่เป็นการก่อกวนนี้จะต้องถูกขับให้ออกจากรัสเซียเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันในการจับกุมทางด้านอีวานเกิร์สโควิชนักข่าว Wall Street Journal ของสหรัฐทางศาลของรัสเซียได้มีการปฏิเสธคำร้องขอของทีมกฎหมายที่ขอให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนักข่าวคนนี้หลังจากที่ทนายของทางด้าน อีวานเกิร์สโควิชนั้นได้ทำการยื่นอุทธรณ์ขอให้ศาลปล่อยตัวและกักบริเวณในบ้านพักแทนด้วยเงินประกัน ห้าสิบ ล้านรูเบิลโดยทางศาลชี้ว่าการควบคุมตัวของเกิร์สโควิชนั้นเป็นเรื่องที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นได้เรียกเอกอัครราชทูตสหรัฐอังกฤษแล้วก็แคนาดาเข้าพบแล้วก็มีการดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะสั่งการหรือว่าเป็นการบอกว่าสิ่งที่พวกเขากระทำนั้นเนี่ยเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของรัสเซียแล้วหากมีการทำกิจกรรมใดๆที่เป็นการก่อกวนซ้ำอีกเนี่ยครับทางด้านรัสเซียนั้นก็กำชับนะครับว่าหลังจากนี้ก็จะถูกขับให้ออกจากรัสเซียนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์โลกที่เราเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เอาไว้ด้วยหรือว่าหากคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับจะร่วมสนับสนุนช่อง THA Internews ก็การสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นซึ่งท่านก็จะได้รับชมข่าวสารต่างๆเนี่ยก่อนสมาชิกท่านอื่นๆในแต่ละวันที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันครับ